ลักษณะการตรวจสอบที่จะเทียบกับโผว่าจะเป็นของสลหนึ่งหรือเป็นตัวเพื่อไทยไหมเนี่ยจะไปเจาะในพื้นที่ที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะด้วยไหมครับ เพื่อจะเทียบเคียงว่า
รอดูโผก่อนดีกว่าครับ คือผมยังไม่อยากจะสรุปผมก็จะรอดูโผนะครับรอดูว่าแหล่งข่าวภายในนะครับ เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวคงมาเทียบกัน ผู้กำกับน่าจะมีสัก สามพัน กว่า นะครับถ้ามาไล่กันทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวแต่ว่าถ้ามี คำชี้แนะนะครับจากนาตาชานะครับทั้งหลายที่อยู่ตามองค์กรตำรวจนะครับบอกมาเป็นไกด์ไลน์ว่าดูอันนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราทำงานตรวจสอบได้เร็วขึ้นนะครับ
การแสดงท่าทีความรับผิดชอบต่อคำพูดของนายกรัฐมนตรี คุณโรมองว่าจะต้องมีมาตรฐานยังไงบ้าง จะต้องทำอะไรบ้างในเมื่อเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีชี้แจงไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะบอกว่าไม่ได้เคลียร์ชัดเจน แต่บางฝ่ายก็เรียกร้องให้ลาออก
ผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่า คำพูดของนายกรัฐมนตรีชัดเจนว่าหมายถึงเรื่องตั๋ว และตัวเองก็เกี่ยวข้องกับการฝากตั๋ว โดยที่แหล่งที่มาของการฝากจุดเริ่มต้นของการฝากเนี่ยก็อาจจะมาจากสสในพรรคตัวเอง ประเด็นก็คือว่า มันออกได้สองทางนะครับ ทางแรกก็คือ คำพูดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าเชื่อถือ เป็นการพูดที่น่าเชื่อถือเป็นการพูดที่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง นะครับ ซึ่งผมมองไปในทางนี้ว่านายกรัฐมนตรีคงจะรู้ว่าใครสมหวังใครไม่สมหวังก็คือคงเห็นโผแล้วนะครับแล้วก็สามารถพูดได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ กระบวนการตามกฎหมายพูดกันไปเยอะแล้วนะครับว่าผิดอย่างไรเนี่ยมันก็จะเดินไปทางนั้น กับอันที่สองถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีประกาศเลยครับ ว่าตอนนั้นผมเป็นการเป็นการพูดโกหก ผมเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ ผมแค่ต้องการอวดนะครับอวดรู้ต้องการพูดแบบ พูดไปส่งเดชไปอย่างนั้นแหละนะครับถ้าประกาศกันในสังคมแบบนั้นนะครับเราก็อาจจะเอาผิดนายกรัฐมนตรีไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่านายกบอกว่า เฮ้ยผมเนี่ยเป็นคนน่าเชื่อถือ ผมพูดอะไรมาเนี่ยผมต้องรู้ข้อเท็จจริงก่อนนะครับผมมีสติสัมปชัญญะในการพูดนะครับ เราไม่ได้มีคนวิกลจริตเป็นนายกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นเนี่ยนายกก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าคำพูดของนายกมันก็คือหลักฐานที่เอามัดตัวนายกรัฐมนตรีเองซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องเดินตามกฎหมายคำถามก็คือว่าคุณอยากจะใช้มาตรฐานไหน ความผิดที่ชัดเจนแบบนี้นะครับถ้าเป็นปกตินะครับประเทศอื่นที่เขาเป็นอารยะที่นายกรัฐมนตรีไปเจอกันมาครับผู้นำประเทศเนี่ย ถ้าเจออะไรที่เป็นเป็นความผิดมากเนี่ย นะครับนายกก็จะมีความรับผิดชอบทางการเมืองก่อน เช่นในต่างประเทศเขาก็อาจจะลาออกอย่างบางประเทศใช่ไหมครับมีการจัดปาร์ตี้ในช่วงโควิด นายกลาออกนะครับ ผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะกรณีนี้เนี่ยหนักกว่าเพราะมันเป็นกรณีของระบบอุปถัมภ์เป็นกรณีที่ขัดต่อขัดแย้งนะครับต่อสิ่งที่นายกได้หาเสียงเอาไว้ตอนหาเสียง แล้วผิดกฎหมายด้วย คำถามก็คือว่านายกเนี่ยจะมีสปิริตในการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองไหม ที่จะลาออกเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องตัดสินใจและเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นตัววัดถึงคุณภาพของนายกคนนี้ กับอันที่สองนายกจะเดินต่อไปก็ได้ครับ ส่วนในแง่มุมทางกระบวนการทางกฎหมายเดี๋ยวเราฝ่ายค้านขอเวลาในการหารือยังมีเวลาครับเราอาจจะรอดูหลังจากกรรมาธิการเรียกนายกรัฐมนตรีก่อนแล้วหลังจากนั้นจะมาตัดสินใจกันว่าจะเดินกันอย่างไร แต่แน่นอนนะครับช่องทางทางกฎหมายการตรวจสอบตรงนี้มันไม่ได้มีแค่เฉพาะของฝ่ายค้านผมเข้าใจว่าวันนี้ก็จะมีบางคนนะครับไปร้องแล้วนะครับซึ่งก็คงต้องไปดูว่ากระบวนการตรวจสอบเนี่ยจะใช้กับนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้หรือไม่นะครับ
ความความคาดหวังของคุณโรมต่อการรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีส่วนตัวแล้วคาดหวังให้ถึงจุดไหน
ทุกวันนี้ยังใช้เวลาวิธีการเงียบอยู่เลยฮะ อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เห็นถึงความรู้สึกผิดของการพูดเรื่องนี้เลย ผมคิดว่าถ้า ถ้าพูดถึงผู้นำประเทศนะครับ แล้ว คุณ รู้เห็นกับระบบอุปถัมภ์ที่มันทำร้ายคนเยอะมากขนาดนี้ แล้วคุณก็ปล่อยผ่านไปแล้วพูดอย่างน่าชื่นตาบานแล้วถ้าเกิดผมมาดูตัวเองในวิดีโอแบบนี้ ผมคงรู้สึกผิดนะแต่ผมไม่รู้ว่านายกท่านนี้ยังไง เพราะในวันถัดมาที่หลังจากพูดในที่ประชุมสสเพื่อไทย ก็เป็นการไปชี้แจงข้างๆคูๆไปพูดถึงเรื่องความบ้างไม่ใช่เรื่องคนทั้งๆที่มันเป็นการเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น ผมอย่างที่ผมบอกนะครับข้อแก้ตัวอันเดียว ที่นายกจะอาจจะพอพูดได้และฟังขึ้นนะครับ คือพูดไปเลยว่าตอนนั้นผมอาจจะ เป็นคนไม่น่าเชื่อถือผมพูดโกหกผมต้องการโชว์ นะครับเพื่อเอาใจสสของพรรคเพื่อไทย ถ้าพูดแบบนี้ก็อาจจะฟังขึ้นก็ได้ครับว่าเป็นการพูดส่งเดชไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรสังคมจะได้รู้ว่าคนคนนี้นะครับ เป็นคนที่พูดอะไรแล้วเนี่ยสังคมไม่ควรจะให้คุณค่า เท่าไหร่ จะเอาแบบนั้นไหมฮะสำหรับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมค่อนข้างผิดหวังนะครับในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนเป็นตำรวจมาก่อนนะครับผมเนี่ยมากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับตำรวจคือถูกจับบ่อยครับ แต่ว่า ทุกครั้งนะครับที่ผมสัมผัสกับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ผมรู้ดีว่าพวกเขามีความรู้สึก เจ็บปวดยังไง แม้กระทั่งในเวลาที่เขาสอบสวนผมนะฮะ ผมก็ทราบครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากทำที่ผ่านมาเขาอยู่ในระบบที่มันแย่ขนาดไหน วันนี้เมื่อผมมาเป็นนักการเมืองผมมีโอกาสที่จะพูดแทนพวกเขาเนี่ย ผมก็แค่ใช้พยายามใช้โอกาสนี้ฮะ แล้วมันน่าผิดหวังขนาดไหนที่รัฐบาลพลเรือนถึงแม้ว่าตำรวจหลายท่านนะครับอาจจะไม่ได้มีโอกาสอาจจะไม่ได้เลือกคุณเศรษฐามาเป็นนายกแต่เขาก็มีความหวังเล็กๆนะครับ แรกสุดเนี่ยเขามีความหวังเล็กๆว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม มันน่าจะดีกว่ารอบที่แล้ว แต่รอบนี้สุดท้าย มันโฉงชางกว่าเดิมด้วยซ้ำฮะ ทั้งๆที่เรามีพรบตำรวจฉบับใหม่นะครับที่พยายามแก้ปัญหาที่ผ่านมาแต่มันก็เหมือนจะพิสูจน์ได้ว่า นายกก็ยังสามารถที่จะมาแทรกแซงได้ แย่มากฮะ
มองยังไงที่ล่าสุดคุณภูมิธรรมบอกว่าฝ่ายค้านเอาเรื่องนี้มาโยงการเมืองเพื่อหวังคะแนนเสียงอะไรเงี้ยค่ะหวังคะแนนนิยม
คือ คือตอนนี้ผมว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณเลือกตั้งใหม่ ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วอันที่สองเนี่ย ที่คุณภูมิธรรมพูดแบบนี้นี่คือการเบี่ยงประเด็นนะฮะ ข้อเท็จจริงก็คือตกลงแล้วนายกรัฐมนตรี มีตั๋วสรหนึ่งใช่ไหม ฝากโดยสสเพื่อไทยใช่ไหม ถ้าเราไปสืบสวนสอบสวนกันจริงๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดพบว่ามันมีการฝากกันจริงเนี่ยสสเพื่อไทยกี่คน ละลายกันทั้งพรรคหรือเปล่า ผิดหนึ่งแปดห้ากันกี่คน นะครับตัวนายกผิดหนึ่งแปดหกหรือเปล่า คืออย่าบอกว่ามาโยงเรื่องของการเมืองเรื่องของการอะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงเราเป็นนักการเมืองครับเรามีหน้าที่ตรวจสอบคุณจะให้ฝ่ายค้านนายกพูดเรื่องนี้เนี่ยคุณจะให้ฝ่ายค้านเงียบเหรอฮะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เราก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบ แล้วยังไงคือพอตรวจสอบไปแล้วพูดไปแล้วให้หยุดพูดเหรอฮะ ถ้าหยุดพูดกระบวนการยุติธรรมมันจะเป็นธรรมใช่ไหม อย่างกรณีของสวทรงเอเนี่ยถ้าผมหยุดพูด กระบวนการมันจะพัฒนามาถึงขนาดนี้เหรอฮะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมอยากให้เห็นด้วยว่าที่ผ่านมาเราแค่เป็นนักการเมืองที่ทำหน้าที่ อย่างต่อเนื่องนะครับเต็มที่นะครับซึ่งพยานหลักฐานเรื่องที่มันมาถึงวันนี้ คนชี้เบาะแสคือนายกนะฮะ คนที่ออกมาเปิดโปงในเรื่องนี้เนี่ยคือนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับต้องขอบคุณคุณเศรษฐานะครับที่ ช่วยยืนยันว่า วันนี้ระบบอุปถัมภ์ยังมีอยู่ เรียบร้อยนะครับ